เป็นหมอนคอนกรีตนะครับสำหรับติดตั้งบริเวณ ประแจทางหลีนะครับ ก็จะสังเกตว่า หมอนคอนกรีตจะยาวกว่าปกติครับ เพราะหมอนหนึ่งท่อนนะครับอาจจะต้องรับราง 4 เส้นเลยอะ นี่ก็เป็นหมอนที่ ออกแบบมาสำหรับ ใช้บริเวณประแจโดยเฉพาะนะครับ อย่างได้อธิบายไปเบื้องต้นนะครับว่า จะมีหน้าตารูปร่างที่ ต่างจากหมอนคอนกรีตทั่วไปนะครับนี่ครับเทียบกันให้เน้นเลย ว่าหมอน ปกติกับหมอนที่ใช้บริเวณประแจนะครับ จะมีความต่างกัน เพราะ บริเวณที่ติดตั้งประแจนะครับ ก็จะมี อุปกรณ์จับยึดนะครับ อุปกรณ์ ทำงานอื่นๆนะครับ ที่มากกว่าด้วย ก็ต้องเป็นหมอนที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ อันนี้ก็กำลัง ยกลงมาเตรียมไว้หน้างานนะครับ จุดที่เห็นคนมาลงนี้ก็เป็น บริเวณใกล้เคียงกับที่จะต้องมีการ ติดตั้งประแจอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นประแจตัวสุดท้ายนะครับ ที่จะติดตั้งใน ย่านสถานีบ้านโป่ง เป็นประแจแยกเข้า จากทางประธานเข้าทางหนึ่ง ทางหนึ่งก็คือทางผ่านหน้าอาคารสถานีครับ ทางประธานฝั่งนี้นะครับ จะเป็นทางประธานฝั่ง ล่องนะครับ ฝั่งเข้ากรุงเทพ ล่องเลียบตามสับ ของ รถไฟนะครับ ล่องคือเข้ากรุงเทพขึ้นคือออกจากกรุงเทพ